สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ตามสัญญานะ ก็ขอโทษด้วยนะมาช้าเกินก็ วันนี้เราจะมาสร้างบ้านแบบเป็นไก่กัน ซึ่งน้องผมขอนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่าฮะ
Subscribe กดกระดิ่ง
รอแล้วจ้ะ
ก็
ต้องปล่อยไก่
จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะ ก็
เอ๊ะ
วันนี้เราจะใส่เสียงเพลงด้วย
เอาเลย
ได้ยินนะ ได้ยินเสียงเพลงไหมทุกคน ซึ่งคลิปก่อนเราใส่เป็นถั่วลันเตาไปก็ผมก็คิดขึ้นมาเองว่าจะทำยังไงก็เดี๋ยวปิดเสียงเพลงก่อนเนาะ ก็โอเค แล้วไก่มันก็เยอะมากอีกอะ ตาต้าอย่าปล่อยไก่ได้ปะขอร้องเนี่ย
อย่า อุ้ยฆ่าไก่ฆ่าไก่ฆ่าไก่
เออฆ่าให้หมดเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไม่รอช้ากันนะครับ ก็
ยิงไก่ยิงไก่ยิงไก่
วันนี้เราจะมาสร้างบ้านไก่กันนะ ก็ไก่พวกนี้นี่แหละ เดี๋ยวเราเคลียร์มันก่อน
เคลียร์มันเลย
ก็ ใส่เสียงอะโอเค แล้วก็จะมาสร้างนะ ก็โอเค ก็มันจะมีอะไรเกิดขึ้นก็เราไปรับติดตามใช่ปะไปติดตามกันเลย ก็เดี๋ยวเราจะไปสร้างกันเนาะใช่ไหมต้าใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมกำลังหาของใช่ปะก็
ให้ว่าตรงไหน
อย่ายิงอย่ายิงต้าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ยิงไก่ยังหาเรา
ก็เดี๋ยวเราจะไปหาที่สร้างว่าจะที่ไหนดีเนาะ
ไอ้มันแล้วเคลียร์มัน
ก็ เห็นเฮียไหม
เห็น
เห็นเฮียปะ
กำลังหยิบปืนมาฆ่าไก่ไงเรา
โอเค แล้วก็ทำการทำฟาร์มไก่นะก็ไปติดตามกันได้เราไม่ได้ทำลงนี่จังหวัดเนซึโกะใช่ปะเนซึโกะใช่ไหม
A few moments later.
โอเคแล้วก็ จะมาสร้างนะก็ เดี๋ยวเราตาต้าอีก2 ชั่วโมง
2 hours later.
ก็นี่2 ชั่วโมงผ่านไปแล้วใช่ปะ ยังยิงอยู่อีก แป๊บหนึ่งนะขอไปเปิดพัดลมแป๊บ
And his name is John C.
ก็นี่คือเนซุโกะดู ดูหน้ามัน ก็
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะไปสร้างกันนะก็ได้ยินเสียงผมชัดป่ะ ถ้าได้ยินเสียงไม่ชัดก็พิมพ์มาด้วยนะครับใช่ไหม โอเคเราเริ่มสร้างบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะหาพื้นที่สร้างตรงไหนดี ให้ตาเลือกวันนี้ให้ตาตาเลือกอ่ะ
เขาเผลอกดออกอ่ะเผลอ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเชิญใหม่อ่ะ
โอเคขอบคุณมาก
ก็ เพลงเสียงน่ารักก็คอมเมนต์มากันด้วยนะก็ โอเค
กลับมาแล้ว
โอเคก็ เดี๋ยวให้ตาต้าไปหาที่สร้างก่อนเดี๋ยวเราจะบินตามตาต้านะ โอเคแล้วเราก็รอตาต้าก่อนรอ ก็ผมได้ทำการสร้างถนนเตาไว้แล้วนะ
นี่นะคะ
ได้เดี๋ยวผมก็ขายนะครับ ใครจะมาซื้อก็ซื้อได้นะครับเป็นบล็อกแบบนี้แล้วก็เป็น แบบนี้นะครับ
ตัว
นี่มันผ่านมา5 นาที พอแล้วพอแล้วตาพอแล้วพอแล้ว
โอเค
โอเคเราจะไปสร้างบ้านกันนะ
ยังไง
ตาต้าเข้าเรื่องได้แล้ว เข้าเรื่องโอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างบริเวณพื้นที่ตรงไหนดีเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอ
ตามเข้ามาตามเข้ามา
ตรงไหน ทำไมสร้างไกลยังเลยอ่ะ
ตรงนี้
เดี๋ยวเฮียเลือกที่ให้นะก็ จะเป็นที่ตรงนี้นะ
เดี๋ยว
นี่จะเป็นตรงนี้นะก็
ขอเล่นกับไก่หน่อยครับ
ไม่ต้อง ก็ เดี๋ยวเราจะ
นี่ใครเนี่ย
มาสร้าง เป็นบ้านไก่นะ ไก่มันตัวสีขาวใช่ไหม ก็อันนี้ผมเล่นกับดักกันก็อย่าไปสนนะ เนี่ยมันเล่นกับดักแบบเนี้ยแล้วมันก็ตกลงไปเพื่อเนี่ย ลงไปเพื่อเนี่ยเดี๋ยวลงให้ดูก็ได้อ่ะ เออ
Action ครับ
โอ้ย โอ้ยยังมาอยู่ที่บ้านชาวบ้านที่ตายดิ นี่เรามาอยู่ได้ยังไงเดี๋ยวเฮียไปหาต้านะ โอเค แล้วก็จะมาเข้าเรื่องกันนะ ก็
ปิดปิด ปิดให้หมดปิดให้หมด
เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกันก็ มันน่าจะไม่มีอะไรหรอกวะก็ ตาต้า เลิกเล่นแล้วก็มาทำคลิปได้แล้ว ก็ ถ้าใครไปเรียนก็ขอดีใจด้วยนะก็ผมก็ไปเรียนเหมือนกัน ก็ดีนะ ไปเรียน เขาให้เรียนวันเว้นวันผมเป็นวันที่สองเนาะเป็นอังคาร กับ อะไรนะพฤหัสใช่ปะแล้วก็เสาร์ เรียนแค่นี้
โอเค
เรียน 3วันก็
อยู่เล่นแล้ว อยู่เล่นแล้ว
เดี๋ยวน้องผมก็จะอยู่บ้านนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเข้าเรื่องกันเลยก็ เดี๋ยวหายไปไหนแล้ว ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเพื่อนผมนะครับก็ เดี๋ยวไปดูแป๊บนึงเพื่อนดูคำขอดิ เบน นี่แหละเพื่อนผมใช่เลยอ่ะ ใช่ปะ ใช่ไหม ใช่ใคร
ใช่ใช่ใช่
ขอดูดิ คืออะไรอ่ะ อ๋อไม่มีแมปอ๋อเหรอ ใครขอเนี่ยไม่เข้าใจ ให้เดี๋ยวแอดไปเหอะแอดไปเหอะ ตาต้ามาเข้าเรื่องได้แล้ว นี่เฮียโกรธนะ นี่เฮียโกรธนะเข้าใจไหม
เดี๋ยว เราอัดคลิปอะไรกัน
อ้าว ก็รู้อยู่แล้วว่าจะอัดคลิปไก่นี่
เขาไม่ได้บอกแบบนั้น
อ้าว ยังไงก็ต้องสร้างเราสัญญากับท่านผู้ชมไว้แล้วโอเคก็เดี๋ยวเราจะปล่อยตาต้าให้เล่นแบบนั้นไป ได้ตาต้าไปเลยไปเลยไม่ต้องมาสร้างด้วย
เฮ้ยเขาช่วยเดี๋ยวเขาหยิบบล็อกก่อน
<laughs> บล็อกสีขาวนะก็เดี๋ยวเราจะทำการทำเป็นหน้าไก่ก่อนก็ ทำให้มันเป็นเหมือนหน้าไก่เนาะ ก็
มีลูกตาด้วย
มีลูกตาอะไรลูกตาผี ลูกตาซอมบี้หรือเปล่า
สี แหววๆอ่ะ
โอเค
ไม่ใช่
เดี๋ยวเราจะทำการ จุดไฟน้องนะก็ อะไร จริงเหรอจริงเหรอ โอเค เราก็จะสร้างเป็นประมาณนี้นะก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ก็ เดี๋ยวใส่เพลงประกอบแป๊บหนึ่งนะ
เราจะ
ก็
มันรู้กัน
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาคอยดู มาแล้วมาแล้ว ต้าอย่าปล่อยแถวนี้ได้ปะ ปล่อยมันไปเถอะ แล้วไอ้ไก่เนี่ย มันเสียงดังอ่ะ ตาต้าเลิกปล่อยไก่ได้ไหมมาปล่อยไก่ในบ้านต้าเด้ นี่บ้านต้าโดยเฉพาะเลยนะ
ให้เสร็จก่อน
ทำไมอ่ะ
ลงใช้ ไอเดีย เคไป
ต้าอย่าได้ปะ
เพราะเราไม่
มันเป็นไอเดียเจ๋งๆที่ผมคิดขึ้นมาเองก็เดี๋ยว ผมจะต่อขึ้นไปนะเป็นบ้านอ่ะทำให้มันเป็นบ้านหน่อยก็
เสร็จเลย
ตาต้าจะทำอะไรอ่ะหรอ
เอาไปไหนล่ะจ๊ะ เอาไปไหนล่ะ
ก็มีเพลงแค่เนี้ย อะไรฟ้าผ่า
ไปไหน
ตาต้ามาช่วยกันสร้างเร็วเร็วเร็วมีเวลาแค่20 นาทีนะ โหแค่20สร้างบ้านต้นไม้เสร็จและนี้จะไม่เสร็จได้ยังไงเนี่ย20 นาทีสร้างเรือนเตาเสร็จ ไอ้ตายดิ แล้วเราจะสร้างฟาร์มไก่ไม่เสร็จได้ยังไงเนี่ยโอ้ยก็เดี๋ยวน่าจะมี part 2ตาต้าอย่าได้ป่ะ
เขากำลังหยิบบล็อกอยู่เนี่ย
โอ๊ย อย่าให้เห็นหยิบเนซุโกะออกมานะ
ไม่หยิบ
รำคาญเนซุโกะเนี่ยเนซุโกะ ก็ ใส่หน้ากาก2 ชั้นแล้วก็ ขอให้โชคดีกับโควิดนะก็ ขอให้โควิดหายเนาะอวยพร
ได้
ก็
ลองก่อนนะ
ขอให้โควิดหายแล้วกันนะ
โควิด
และในคำทำนายมันมีบอกว่ามีซอมบี้ให้ตายสิฝนตก อย่าไปฟังน้องเลยน้องเขาพูดไม่รู้เรื่อง โอเคเราก็จะต่อเป็นแบบนี้เนาะ ก็ เดี๋ยว นี่12นาทีแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมก็จะ13แล้วใช่ไหม ก็ ในหัวสมองผมก็นับเวลาไปด้วยฮะ13อะ ก็ ใครไม่อยากดูก็เปลี่ยนไปคลิปอื่นนะก็ แบบ
เออ
เราจะให้เปลี่ยนได้ แต่ขอให้วิวเยอะๆเหอะแล้วก็ไลค์เยอะๆก็ ขอโทษนะ ที่สัญญากับ ใครนะจำไม่ได้ ก็เพื่อนผมเนาะ ก็ มี subscribe 4 subscribe ขอขอบคุณคนที่ subscribe ด้วยนะครับก็ ผมไม่ขอมา ขอให้ subscribe ก็ตกลงกันได้นะก็เขาบอกว่า ไหนจะใส่เอฟเฟกต์เสียงใช่ไหมวันนี้เป็นวันแรกที่ใส่เอฟเฟกต์เสียงเลยนะครับ ก็ ใครอยากใส่เอฟเฟกต์เสียงเดี๋ยว เราสอนให้ ก็แบบมันเป็นคลิปเล่นๆนะเนาะ ก็เดี๋ยวจะแจ้งข่าวนะก็ แบบลงไปดูในคอมเมนต์ได้ว่า เราจะ บอกดีกว่าไม่อยากคอมเมนต์ แบบ เราจะบอกว่า ถ้าเป็นโหมดเอาชีวิตรอดเราจะ อัดเฉพาะพฤหัสศุกร์ส่วนสร้างสรรค์แล้วก็พวก map อื่นๆน่ะ เราจะอัดใน จันทร์อังคารพุธโอเค ก็วันนี้วันอังคารใช่ไหมเราก็ต้องแบบ map สร้างสรรค์เลย ใช่ไหมต้า ใช่ไหม ไม่ตอบ
สร้างแร่เพชร
ไม่ตอบ
คุณมันบ้ามาก
ฮะ แร่เพชรอะไรเนี่ย เฮ้ย ตาต้าอย่าได้ไหมมาช่วยเฮียสร้างได้ไหม
เขามีบล็อกสีขาวพอดี
ตาต้ามาช่วยสร้างห้าม เฮียคลิกต้านะ Are you kidding me?
เออตรงนี้ห้ามมีของ ตรงเนี้ยห้ามมีของ
อ๋อเหรออ่ะตามใจต้าเลยอ่ะตามใจต้าตามใจต้า จะปรับปรุงบ้านยังไงก็ปรับเลย ก็ ให้น้องก็สร้างไปนะก็เหลือเวลาอีกไม่นานนะก็ เดี๋ยวจะลงคลิปใหม่แล้วกันนะก็ เดี๋ยวจะย้ายที่นั่งด้วยก็ แบบ ขอให้20 นาทีก่อนเถอะ ก็มีคนบอกว่าจะมาดูทีวีข้างบนให้ตายดีต้องย้ายที่โอ้โห เดินไปเดินลงไปก็เสียงดังให้ตายดิ ก็เสียงดังนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ ใครมาหัวเราะแถวนี้เนี่ยฮะ
เอาเลยนะ
เลยยังไงอะเลย อ๋อรู้แล้วจะทำยังไง ก็เดี๋ยวเราจะใส่ปากไก่ไว้หน้าประตูจริงปะ ก็เป็นความคิดที่ดีละมั้งก็ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือพิเศษที่เร่งความเร็วนะก็ ไม่เป็นไรเนาะ ใช่ไหมมันจะถือว่าไม่โกงใช่ไหม ใช่ไหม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  เนาะเนาะเนาะก็เราเป็นคนที่ เพิ่งทำ YouTube มาสัก1 เดือนเนาะเราก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่นะ แล้วใครมาหัวเราะแถวนี้กันเนี่ยโอ้ เฮ้ยตายดิ ก็เดี๋ยวเราจะ ทำให้เสร็จ นะก็ เราน่าจะได้เวลาลาจากท่านผู้ชมละมั้งก็ มันจะ20แล้วน่ะ ก็ เดี๋ยวเราต่อเวลาให้นะ ก็ เดี๋ยวเราจะต่อเวลาให้พอเราจะไม่รู้นะเนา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 ะ เนาะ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  ขออนุญาตใช้อุปกรณ์ลับๆนิดนึงได้ไหมครับ
แล้ว
อ่ะเฮ้ย ขออนุญาตใช้อุปกรณ์ลับๆก็คือเป็นอุปกรณ์นี้เดี๋ยวสอนเล่นไปในตัวเลยโอเคก็ นี่อันนี้มันจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะก็ ใครสงสัยว่าจะเลือกบล็อกสีขาวได้ยังไงอ่ะกดมาที่ตรงหินน่ะเห็นไหม แล้วก็กดตกแต่งแล้วก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะเจอไม่ใช่อันนี้ เจออันนี้อ่ะ
เฮ้ย
ก็มันจะมี ต้าดูเฮียวางวะ โอเค ก็
ขอตัวช่วยหน่อยนะ
ฮะ แล้ว แน่ใจว่าได้ใช่ปะ
ขอช่วยหน่อย เปิดล็อกหน่อย บอกว่าเปิดล็อกหน่อยไง
ไม่ปลด
ไอ้ กู ยังไม่เปิดล็อกให้เขาเลยหรอ
เฮ้ย ร้องให้แมวอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะไปทำประตูนะก็ ประตูทางไหนอีตา ทางไหนดี
เดี๋ยวทดสอบ
ประตูทางไหนดีอ่ะ มีค้อนมีอะไรเนี่ยบล็อกทองถือบล็อกทองให้ไต่ โอเคทางเข้าก็จะอยู่ตรงนี้ตาต้าจะใช้เป็นประตูไม้ใช่ไหมเป็นประตูไม้สวยๆนะ นี่เป็นประตูไม้สวยๆรั้วเหรอรั้วโอเครั้ว
ประตูรั้วต่างหากเรา
เหมาะกับฟาร์มไก่
ตูรั้วไก่
รั้ว เนี่ยรั้วไก่ใช่ป่ะ
โอเค
โอ้ ทำแบบ monster มันจะเกิดในนี้ได้ปะ ก็เดี๋ยว
ได้ลองปักท็อต
ตาต้ามาช่วยกันต่อข้างบนเร็วเร็วเร็ว ก็ เราน่าจะหมดเวลา
โอ้ยบอก
ก็ เดี๋ยวเราจะไปสร้างให้เสร็จนะก็20 นาทีแล้ว ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวต่อเวลาให้ เนาะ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  ขอต่อเวลาหน่อยนะกันนะ โอเค ก็ พี่น้องเขาซุ่มซ่ามขนาดนี้ <laughs> มันไม่ใช่ซุ่มซ่ามแหละ
ฮอตไง
มันแบบ คือแบบไม่ยอมทำหน้าที่อะ <laughs> จริงไหมไปสร้างอย่างอื่นให้ไต่ ไปถึงพูดถึงใน mini world นะแต่ในชีวิตจริงนี่ป่วนกว่านี้อีกให้ไต่ แนะนำให้โหลด Cookie Run นะก็ใครโหลดได้ก็บอกผมด้วยมี channel ว่าเดี๋ยวผมจะไปดู นะก็ เดี๋ยวในอนาคตจะมีตาต้าตงตง channel นะก็ รอติดตามได้เลยก็
ไม่ต้องแกล้งเยยผม
ตอน ผ่านไปอีกสักประมาณ5 ปี <laughs> สงสัยทุกคนจะไม่อยู่แหละเก ก็ เพื่อนผมก็มียูทูบเบอร์เหมือนกันนะเฮ้ย นี่ใครวางบล็อกทองวะเนี่ยไอ้ตายดิ
ถามว่าไง
แล้วตาต้าจะวางท็อตตลอดแนวเลยเหรอเนี่ย อีไต
ไม่วางแล้วเขาตีไก่แล้วน่ะ มองไม่เห็น
โหทำไมไฟเยอะจังเลยอะ เดี๋ยวเราจะทำเป็น บ้านไม่ใช่เหรอทำเป็นบ้าน เออน้องไก่น้องไก่ มันจะชอบเลี้ยงน้องไก่ไปไหนเนี่ย รำคาญ จะวางบล็อก ไก่ทะลุบล็อกไอ้ตายดิไก่ทะลุบล็อกตายแล้วไก่ทะลุบล็อก ก็เดี๋ยวเราจะสร้างทีวีด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราหาพื้นที่ก่อนก็ ออกไปไก่โง่ ก็เดี๋ยวเราจะวางเตียงนอนด้วยโอเค โอ้ย แล้วก็จะวางเป็นโต๊ะด้วยนะก็ นี่ปลดล็อกมาแล้ว
อ่า
จะพาไก่ออกไปเดินข้างนอกเหรอ เอาไก่ออกไปเดินข้างนอกใช่ไหมตา ก็ เดี๋ยวเราจะฟังทีวีขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งจริงๆนะขอเวลาอีกแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆแป๊บเดียวแป๊บเดียว ขอเวลาอีกแป๊บเดียว มันเลยมา2 นาทีใช่ไหมเออขอเวลาอีกแป๊บหนึ่ง ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วจริงๆใกล้เสร็จแล้วไปรอได้เลยรอรอรอ อ่ะ รู้นะว่าเราจะทำอะไรใช่ไหมโอเคเอา ค้างอีกไก่ไก่
น้องไก่
อืม อืมอืม อืม อืม อืมอืมอืม
เดี๋ยวฉันจัดการ
<laughs> ทีวีเรานี่แบบ
ให้อาหาร
อะไรเนี่ย ทีวีบอกว่าเฮ้ยนี่มันทีวีอะไรเนี่ย แล้วเราก็จะเป็น ทำเป็นโซฟาด้วยนะเป็นโซฟานุ่มๆก็ เดี๋ยว เราจะ ค่ะ ยังไม่โอเคเลย ยังสร้างไม่เสร็จเลยไอ้โซฟาอยู่ไหนโซฟาอยู่นี่ก็ โอเค โอเคโอเคโอเค
เรา
โอเคแล้วก็จะ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เลยเวลาอีกแป๊บหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งจริงๆจริงๆนะขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งโอ้ยจะขอเวลาไปไหนเนี่ย ดูให้จบก่อนแล้วค่อยกด subscribe ก็ บอกกันมาได้นะจะให้ทำอะไรก็ได้เสมอเลย ก็ เดี๋ยว ขอดูหัวไก่ก่อน
ขอลาไปกับไก่นะครับ
อ่าฮะ เฮ้ย ยังไม่เสร็จเลยโอเคโอเค ไก่แบบนี้ใช่ป่ะแล้วก็ ก็ อ๋อเราก็ต้องมีแบบ สีเหลืองด้วยนะแล้วก็ มันเป็นปากของมันก็
แพ้หายไปไหน ขอบอกหน่อย
ชื่อ
เค้กหายไปไหน
ไก่ ป่า
คุณเค้กคะ
คุณเค้กให้ตายใครเรียกว่าคุณเค้ก ก็สำหรับวันนี้ก็
ยังมา
ฮะ
ยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ